สวัสดีครับพี่น้อง พบกับรายการธานินท์กาแฟสะเดิดเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับ ที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ พี่น้องมาพบเจอกันครับกับรายการสาระเล็กๆน้อยๆ บอกข่าวเล่าเรื่องนะครับ ให้ทุกท่านได้รับทราบแต่ละวันนะครับ ก็คงจะเน้นเช่นเคยครับกับหมอลำที่ยอดฮิตนะครับ แจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบกันทุกวันนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องเล่นอยู่ที่ <coughs> ศรีสะเกษนะครับ อำเภอขุขันธ์ โอ้โห อายะเช่นเคยครับ อายะนี่คือว่าคนให้กำลังแรงใจ คนมาดูเยอะครับ เต็มสนามกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ครับ ไปกันต่ออีกทีครับ วันที่ 5 ไปอุบลนะครับ อุบลนะครับ แฟนๆชาวอุบลหรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ไปให้กำลังแรงใจกันได้นะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ 6 ครับ ย้อนกลับคืนนะครับ คืนสู่เหย้าหรือว่าคืนสู่รังนะครับ เปรียบเสมือนฟุตบอลนะครับ คือศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ พี่น้องนะครับ ก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งเช่นเคยนะครับ ที่อัตราการจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นที่จังหวัดที่เยอะที่สุดนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงจนต้องทำโชว์เพื่อขอบคุณนะครับ ชาวพี่น้องชาวศรีสะเกษนะครับ <coughs> โชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ทำการแสดงที่ไหนก็คือต้องเล่นทุกงานนะครับ ความสวยงามครับ โอ้โห การลงทุนชุดโชว์ชุดอะไรอลังการนะครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาตามมาด้วยครับ จากวันที่ 6 นะครับ เล่นที่ศรีสะเกษแล้วครับ โอ้ วันที่ 7 ครับ ไปสุรินทร์ครับ สุรินทร์ครับพี่น้องนะครับ สุรินทร์ <coughs> อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องครับ วันที่ 8 นะครับ ยโสธร ยโสธรนะครับ เดือนนี้คิวงานนะครับ เต็มเดือนอายะครับ หาวันว่างไม่มีเลยนะครับ สำหรับเดือนมีนาคมของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ผ่านพ้นไปครับ สำหรับข่าวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องทำการแสดงที่ไหนครับ ก็จะแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบกันทุกวันนะครับ ทุกวันทุกวันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ <coughs> ตามมาด้วยนะครับ พี่น้อง เกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ดอกแคนะเขาดอกแคนี่คือเพื่อนบ้านนะครับคุณยายนะครับ เก็บมาฝากครับ เก็บมาเยอะจนได้ เหน็บหัวเลยครับนี่ <laughs> ดอกแค แล้วก็เพื่อนบ้าน ใช่ครับมะละมะละ ลูกโตๆนะครับเอามาฝากพอได้ ต้ม จืด หรือว่าจะไป หั่นซอยยิกๆนะครับ ไว้กินกับ ก๋วยเตี๋ยว ทำได้หลายอย่างครับ ต้มยำตำแกงนะครับนึ่งลวกกินกับปลา นี่ครับปลาร้าแซ่บปากแดงเช่นเคยครับ แล้วก็กาแฟสะเดิดนะครับ1กล่องมีอยู่15ซองสมุนไพร29ชนิดนะครับ ก็พี่น้อง ขอบคุณนะครับ ก็ขอโฆษณาสักนิดหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ เอาติดต่อมาด้วยครับตามมาด้วยครับ นี่คือพยากรณ์อากาศนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับ อากาศวันนี้เขาบอกว่าจะร้อนมากนะครับ ร้อนมาก อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ 36 องศานะครับ เริ่มต้นที่ 26 องศาครับ เริ่มสตาร์ทความร้อนแต่เช้าครับ เพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา หลายวันนะครับ ฝนก็ ตก นะครับ ปล่อยๆ หลายที่นะครับ ก็ พอได้ชุ่มฉ่ำไม่ถือว่ากับแรงมากนะครับ ก็ ความร้อน ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตาม เทศกาลนะครับ ช่วงฤดูของความร้อนนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ยังไงก็สุขภาพมาก่อนดูแลสุขภาพนะครับ ไปไร่ไปนาไปหัวไปสวนนะครับ หรือจะไปทำ อะไรกลางแดดนะครับ ก็ใส่ เสื้อแขนยาวใส่หมวกเช่นเคยนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับต้องดูแล ป้องกันให้ดีครับ เพราะว่าแดดทุกวันนี้ความร้อนโอ้โหไม่ต้องคุยครับ ร้อนมากครับ แต่สำหรับฝนวันนี้นะครับ แทบจะไม่มีนะครับ 0%นะครับ ถ้ามีก็คงจะลงเม็ดประปรายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง พายุฝนนะครับ ถือว่า น่าจะหมดแล้วล่ะครับ วันนี้ครับพี่น้องดอกแคที่อ้ายบอกแคเอ้า <laughs> กลายเป็นเพลงนะครับ ดอกแค ที่คุณยายเก็บมาฝากนะครับ ก็ขอบคุณคุณยายนะครับที่ ยัง น้ำใจ คนไทยนะครับ อยู่ที่ไหนมีอะไรของฝากก็ฝากเผื่อแผ่กันนะครับ เพื่อ น้ำใจคนไทย ไม่แล้ง น้ำใจนะครับพี่น้องครับขอบคุณแล้วก็เจ้าของมะละนะครับ นี่มาจาก โคราชบ้านเองนะครับมะละนะครับ ครับพี่น้อง ก็ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ <coughs> ดื่มน้ำดื่มท่า ชุ่มฉ่ำคอนะครับ เช้านี้ก็ผมก็เช่นเคยครับ ก็คือ กาแฟสะเดิดนะครับ ผมจะดื่มทุกวันนะครับ แก้วสวยๆ สะเดิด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 นะครับ ทุกเช้านะครับ จะเป็นรายการประจำให้พี่น้องนะครับ 9 โมงเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ พี่น้อง สิ่งนะครับพรไหนเลิศพรไหนประเสริฐนะครับ ก็ขอพี่น้องนะครับ จงสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับช่องรายการธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ การต่อสู้การทำงานนะครับ ยังไงก็